สวัสดีครับ ผมนายชัชวาล บุญยงเจริญ เป็นคนที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับ SDG ครับ SDG มีชื่อภาษาไทยว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยองค์การสหประชาชาติได้แบ่ง SDG ออกเป็น 17 เป้าหมาย โดยวันนี้เราจะพูดถึง SDG ที่ 4 เป็นหลักครับ
แล้วเคมีมันเกี่ยวอะไรกับ SDG เป้าหมายที่ 4 ล่ะ
อ๋อ อันนี้ไง ชอล์กแห่งความสุข ถูกพัฒนาโดยประเทศญี่ปุ่น ชอล์กประเภทนี้จะเป็นชอล์กที่ไม่ฟุ้งกระจาย ผงฟอกแทบไม่มีร่วงออกมาเลย เขียนแล้วเส้นสวยชัดมาก มือไม่เลอะ เพราะแท่งชอล์กมีการเคลือบน้ำมันอยู่ด้านนอก บริษัทที่ใส่ใจในการผลิตชอล์กแสนวิเศษนี้เป็นบริษัทแรกคือ บริษัทนิฮอนริกะคาคุอินดัสทรีหรือ NRI ซึ่งเป็นผู้ผลิตชอล์กที่มีส่วนแบ่งการตลาดสูงสุดในญี่ปุ่นครับ แล้วก็ยังมี marker pen หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าปากกาเมจิก หมายถึงปากกาที่มีน้ำหมึกบรรจุอยู่ในตัว และแกนกลางทำมาจากกำมะหยี่หรือไฟเบอร์ที่มีรูพรุนเพื่อให้น้ำหมึกซึมผ่านออกมาจนถึงหัวปากกาได้ ปากกาประเภทนี้ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกโดยการประดิษฐ์ของลีนิวแมนในปี 1910 ต่อมาในปี 1926 เบนจามิน ปัสกาสได้จดสิทธิบัตรพู่กันแท่ง โดยเป็นปากกาที่มีหัวเป็นฟองน้ำข้างในบรรจุด้วยหมึกสีต่างๆเอาไว้ ปากกา marker pen อาจแบ่งได้เป็นหลายแบบที่ใช้กันทั่วไปมี 3 ชนิด 1. ปากกาเขียนทั่วไป ซึ่งโดยมากจะเป็นปากกาชนิดหมึกติดถาวรหรือ permanent เช่น ปากกาเมจิกสำหรับวาดรูป วาดเส้น เขียนกล่อง 2. ปากกาไวท์บอร์ด เป็นปากกาสำหรับเขียนบนกระดานไวท์บอร์ด ซึ่งสามารถลบออกได้ 3. ปากกาไฮไลท์หรือ highlighter เป็นปากกาสำหรับใช้ในการทำไฮไลท์ข้อความบนกระดาษ ความแตกต่างคือใช้หมึกที่เรืองแสงและไม่ทึบแสง เพื่อไม่ให้บังข้อความที่จะไฮไลท์ นอกจากนี้ยังมีปากกาแบบอื่น เช่น ปากกาสำหรับเขียนข้อความลับ ซึ่งต้องส่องด้วย UV เท่านั้นถึงจะมองเห็นข้อความได้ ต่อไปก็คือปากกาลูกลื่น ในปี 1888 จอห์น เจ ลาว มีความพยายามในการสร้างปากกาที่สามารถเขียนบนไม้ กระดาษ หรือวัสดุอื่น ๆ ได้อย่างหลากหลาย ซึ่งปากกาเมจิกไม่สามารถทำได้ เขาทดลองอยู่หลายครั้งจนพบว่าปากกาควรใช้ลูกเหล็กทรงกลมขนาดเล็ก ในการทำหน้าที่ดังกล่าว และปากกาของเขาส่วนใหญ่เขียนได้บนหนังสัตว์เท่านั้น จึงไม่มีศักยภาพมากพอที่นำไปขายในเชิงพาณิชย์หรือจดสิทธิบัตรใดๆ จนในปี 1930 ลาสโล บีโร จิตรกรและนักหนังสือพิมพ์ชาวฮังการี ร่วมกับน้องชายของเขาที่เป็นนักเคมี ร่วมกันพัฒนาปากกาลูกลื่นจนสำเร็จ การทำงานของปากกาลูกลื่น ปลายสุดของปากกาลูกลื่นทำจากโลหะทรงกลมเล็กๆ ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1 มิลลิเมตรเท่านั้น หมุนได้รอบทิศทาง และเบ้าบรรจุไว้ เมื่อโลหะหมุนกลิ้งไปตามกระดาษ ก็จะมีหมึกไหลเวียนมาทดแทนอย่างสม่ำเสมอ ฉะนั้นบางครั้งที่หมึกไม่ออกเพราะอาจมีฝุ่นหรือเศษหินเล็กๆ มากเข้าไปติดในเบ้าลูกบรรจุลูกโลหะ ส่วนใหญ่แล้วปากกาลูกลื่นจะมีความสามารถในการเขียนได้ราว 2.5 ถึง 3.5 กิโลเมตร ยังมีอีกนะ ทุกคนเคยรู้สึกว่ากลิ่นมีอิทธิพลต่อความรู้สึกมากกว่าสัมผัสอื่นๆไหม สมองของมนุษย์มีกลไกการทำงานที่ซับซ้อนมาก มีประสาทการรับรู้มากมาย และหนึ่งในนั้นคือประสาทการรับรู้กลิ่น ซึ่งสมองเราก็แสนฉลาดเพราะสามารถแยกแยะออกได้ กลิ่นที่คุ้นเคยมักจะกระตุ้นความทรงจำและความรู้สึกลึกๆขึ้นมาก่อนอย่างชัดเจน จากการเขียนของคุณหนูวนิสาเรส พูดถึงการใช้กลิ่นช่วยอ่านหนังสือเข้าเตรียมสอบ เทคนิคในการช่วยจำคือ อ่านหนังสือท่ามกลางกลิ่นเทียนหอม และตอนเข้าสอบก็ฉีดน้ำหอมที่มีกลิ่นใกล้เคียงกับเทียนนั้น ระบบความจำของเราจะทำงานได้ดีที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ตอนที่ประสาทสัมผัสทำงานพร้อมกัน จึงอยากจะแนะนำว่าให้จุดเทียนหอมหรือกลิ่นใดกลิ่นหนึ่งตอนอ่านหนังสือ ตอนไปสอบก็ฉีดน้ำหอมที่มีกลิ่นคล้ายกับเทียนหอมนั้น ก็จะทำให้นึกถึงหนังสือที่เราอ่านได้ครับ จากงานเขียนของคุณหนูวนิสาเรสก็ได้ผลออกมาว่า มีหลายกลิ่นที่มีผลต่อการสร้างสมาธิ เช่น กลิ่นคาโมไมล์ กลิ่นซีตรัส กลิ่นมิ้นท์ กลิ่นลาเวนเดอร์ เป็นยังไงบ้างครับ เห็นหรือยังว่าเคมีเนี่ยมันมีผลต่อการศึกษามากขนาดไหน เพราะฉะนั้นผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนที่ฟังวิดีโอนี้จะได้รับความรู้ไปนะครับ ขอบคุณครับ